ส่วนตอนนี้ไปดูพระเอกมาริโอกับน้อง Taew Nattaporn ที่เขาฉลองถ่ายทำเพลิงทรนงเสร็จเรียบร้อย พร้อมกับอัปเดตละครเรื่องใหม่ที่เขากำลังจะถ่ายทำกันเลยค่ะ
ผู้จัดเจษณัฐพงษ์แห่งค่ายเมเกอร์กรุ๊ปทำเก๋อัดรูปสวยใส่กรอบอย่างดีมอบให้กับทีมนักแสดง ตั้งแต่หัวแถวนางเอก Taew Nattaporn เจนนิชาพันธ์ แม็กวีระดล แอร์พันธิรา และทุกคนไม่เว้นแม้แต่คุณแม่จิ๋มมยุรฉัตรไว้เป็นที่ระลึก หลังจากร่วมกันทำงานมายาวนานหลายเดือน ส่วนพระเอกมาริโอก็วิ่งฝ่าพายุฝน มาร่วมงานทันพอดีค่ะ พร้อมกับหวานใจสาวกุ๊บกิ๊บและศิษย์เก่าเมเกอร์ณเดชน์คูกิมิยะ เติมพลังกันนิดหน่อยก็ขึ้นเวทีปลุกไฟในตัวของทุกคนให้คึกคัก สมกับเป็นพระเอกเพลิงชั้นดีของละคร เพลิงทรนงจริงๆค่ะ ทั้งร้องทั้งเต้น non-stop ให้สมกับเป็นค่ำคืนฉลองปิดกล้องละครที่ใครๆก็จับตาความฮอตเรื่องแรกของพระเอกมาริโอค่ะ
คนดูต้องต้องต้องรักตัวเนี้ยต้องรักเพลิงแล้วก็ต้องสงสารเขาไม่ได้เป็นเรื่องดราม่าเรื่องครอบครัวอย่างเดียวเขาก็มีมุมแบบรักกุ๊กกิ๊กด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ดูแลน่ารัก
พอเรื่องแรกโอ้โห ก็อยากดูมากครับ คือถ่ายเองก็สนุก ถ่ายไปก็สนุกไปอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เข้าฉากก็แบบมีอะไรใหม่ๆให้เล่นตลอดเลยโอ้ยทำงานกับแต้วก็แบบจบเรื่องแล้วก็น่ารักครับ ยังน่ารักเหมือนเดิม ตอนแรกคิดว่าน่ารัก เจอแล้วก็น่ารักกว่านั้นอีกครับ
แบบพอมาทำงานก็ดีค่ะทุกอย่างราบรื่นเออเป็นคนดีมากมากสุดยอดสุดยอดจริงๆ
คนดีเนาะ โอ้โหยกนิ้วโป้งให้เลยอะ
ใช่
นักแสดงทุกคนน่ารักแล้วก็ ผู้กำกับเก่งเรื่องนี้ก็ไปเราไปทะเลไป พังงาภูเก็ตก็เจอเจอฝนกันเข้าไปเจอพายุเข้าไป ก็สติแตกกันเหมือนกัน แต่ก็ได้งานครับสวยงาม